ห้าเคล็ดลับที่จะ ทำให้นักกีฬาสามารถปลดทุกข์ของตัวเองได้ ทุกข์มันเป็นความรู้สึก ที่มันมาจากภายใน นักกีฬาบางคนทำไมถึงควบคุมได้ นักกีฬาบางคนทำไมถึงไม่สามารถควบคุมได้ สิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับตัวนักกีฬาคนเอง ดังนั้นปัจจัยนี้จะทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองของนักกีฬาค่อนข้างวิตกกังวล ค่อนข้างเป็นห่วงลูก เอ๊ะ จะทำยังไงให้มีความสุข ดังนั้น พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะต้องรู้จักวิธีการปลดทุกข์ รู้จักเคล็ดลับนี้ และเอาไปทำกับตัวเอง แล้วเราก็จะเป็นปัจจัยนำเข้าหรืออินพุตหนึ่งให้กับลูกนักกีฬา วันนี้ทุกคนต้องเริ่มจากตัวเอง เอ๊ะ จะทำยังไงดีล่ะ ให้มีความสุข เปลี่ยนจากความทุกข์เป็นความสุขในทุกๆวัน คุณก็ต้องตั้งคำถามว่า แล้วเช้าที่เราตื่นขึ้นมา เราเริ่มต้นจากความคิด เราเริ่มต้นจากการกระทำอะไรในแต่ละเช้า นั่นแหละคือจุดจบของวันนั้นว่าคุณจะได้รับความสุขหรือความทุกข์นั่นเอง โอเค วันนี้จะมาพูดคุยชวนคุยว่า เอ๊ะ เราจะ ทำตัวเองอย่างไร เริ่มต้นยังไงให้มีการเติบโตจากภายใน ห้า เคล็ดลับนี้ เพื่อนๆก็ลองไปทำเนาะ เพื่อเห็นผลลัพธ์ อย่าเชื่อในสิ่งที่วาวพูด และเอาสิ่งที่วาวพูดเนี่ยไปลงมือทำ ข้อแรกเลยคือ คุณต้องเริ่มบอกขอบคุณตัวเอง ขอบคุณชีวิตของฉัน ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณจิตใจในทุกๆวัน เพราะอะไร เพราะว่าในทุกวันที่เราตื่นมา เราเริ่มใช้ร่างกาย เราเริ่มใช้ความคิด เราเริ่มใช้ความรู้สึก มันก็มีการเหนื่อยล้า มันก็มีการหมดแรง แต่สิ่งที่จะเติมพลังให้กับสิ่งที่เหนื่อยล้าและหมดแรงและให้มีพลังคือการขอบคุณ คุณขอบคุณในสิ่งที่คุณ ใช้ร่างกาย คุณขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่ และคุณขอบคุณในทุกวันที่คุณทำให้คุณมีชีวิต สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันจะทำให้ลดความทุกข์ในตัวของนักกีฬา อันที่สองคือ คุณลองพูดประโยคว่า เอ๊ะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับฉันในวันนี้ คุณรู้สึกไง รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกมีพลังไหม สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับฉันในวันนี้ สุดยอดเลยใช่ไหม ฟีลลิ่งแบบนี้ค่ะ มันจะนำพาในเรื่องของสิ่งดีๆ มันจะนำพาในเรื่องของรอยยิ้ม และทำให้คุณเดินต่อได้อะ เคล็ดลับที่สามคือ ฉันรู้สึกตื่นเต้น กับโอกาสดีๆที่ท้าทายและฉันสนุก เห็นไหมคะ ฉันรู้สึกตื่นเต้นกับโอกาสดีๆและท้าทาย สิ่งที่เราพูดมันมาจากความคิดเรา แสดงว่าเรากำลังจะดึงสิ่งที่มันสนุกกับชีวิต และสิ่งที่เรากำลังทำ และสิ่งที่มันกำลังจะเข้ามา มันก็จะทำให้เราสนุก เพราะเราเริ่มจากอารมณ์ภายในของเราด้วยความ สุขและความสนุกและสิ่งดีๆที่เข้ามาไม่ว่าจะ เป็นแบบไหน เราก็จะมีฟีลลิ่งอย่างนั้นอะเคล็ดลับที่สี่คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันเอาอยู่ ฉันรับมือได้ ลุย เพราะอะไร เราไม่ต้องรอให้ตัวเองพร้อมอ่ะก็ลุยลุยที่จะไปหาประสบการณ์ ลุยที่จะเรียนรู้ทั้งความล้มเหลว ความพ่ายแพ้หรือความสำเร็จอะไรก็ตาม เพราะว่าเราบอกตัวเองแล้วว่าเราพร้อมลุย เราเชื่อมั่นแล้วไง อะไรที่มันมาจากความเชื่อภายใน คุณไปต่อได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหน อันที่ห้า คุณก็ต้องตั้งคำถามถามให้ challenge ต่อไปว่า เอ๊ะ เป้าหมายสำคัญที่สุดในวันนี้ของฉันคืออะไร เป้าหมายที่สำคัญในวันนี้ของคุณคืออะไร ฉันต้องการให้มีความสุข ฉันต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องของการฝึกซ้อมและการแข่งขันของฉัน ฉันต้องการเอ่อเข้ารอบชิงชนะเลิศ นี่ไง คุณแค่ถามเป้าหมาย เพราะอะไร เพราะทุกวันนี้สิ่งที่เราลังเล สิ่งที่เราไปต่อไม่ได้ เพราะอะไร เป้าหมายเราไม่ชัด และเราไม่โฟกัสมัน มันก็เลยทำให้เรารู้สึกทุกข์ ไม่มีจุดที่จะพุ่งไปข้างหน้า ดังนั้นวันนี้เราปลดทุกข์ได้แล้ว และเราก็บอกตัวเองว่าฉันเป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นนักบริหารที่เจ๋ง ฉันเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ และฉันเป็นนักจุดประกายไอเดียให้กับผู้คนในวงการกีฬา สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่เรานิยาม เมื่อเรานิยามหรือให้คำจำกัดความหรือความหมายแล้ว เราจะทำมันอย่างไร้ข้ออ้าง โอเค ดังนั้นหากมันสำคัญเราจะโฟกัสมัน และเราจะลงมือทำด้วยความสนุก โอเค สิ่งเหล่านี้นะคะ ห้าเคล็ดลับนี้จะช่วยให้นักกีฬาปลดทุกข์ ทุกเรื่องที่รู้สึกไม่สบายใจ ที่รู้สึกอึดอัด ที่รู้สึกกังวล และคุณจะไปสู่เป้าหมายของการเป็นนักกีฬาได้อย่างแน่นอน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ที่ YouTube Channel ดร.วาว Sport Expert แล้วพบกันใหม่ค่ะ